ขยับไปดูใกล้ๆอย่างภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นกันหน่อยครับ ฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องก็ทำให้น้ำจากต้นน้ำลำน้ำเซินไหลเข้าท่วมพื้นที่บ้านเรือนประชาชนพื้นที่ทางการเกษตรที่ภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับพื้นที่ทางการเกษตรถูกน้ำป่าไหลหลากนะฮะจากเทือกเขาน้ำหนาว ท่วมสูงประมาณ 50-60 เซนครับหลายหน่วยงานเอาเรือท้องแบนเร่งช่วยเหลือประชาชนเพราะว่ามีผู้สูงอายุมีผู้ป่วยติดเตียงอาศัยอยู่ในบ้านที่ถูกน้ำท่วมตอนนี้ยังพบว่าน้ำป่ายังคงไหลแรงขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็ยังได้ช่วยชาวบ้านยกสิ่งของมีค่าขึ้นที่สูงนะครับส่วนถนนสายหลักเข้าอำเภอภูผาม่านช่วงตำบลโนนคอมน้ำเริ่มเอ่อล้นท่วมผิวถนนบริเวณโค้งโนนคอมรถเล็กยังสามารถขับผ่านไปได้นะครับแต่ที่บ้านเซินเหนือและบ้านเซินใต้ที่อยู่ติดลำน้ำเซินระดับน้ำยังปกติแต่ก็เพิ่มขึ้น นะฮะเพิ่มขึ้นแบบช้าๆชาวบ้านตอนนี้เร่งขนของขึ้นที่สูงครับเพื่อเตรียมรับมือถ้าเกิดน้ำหลากเพราะตอนนี้กังวลว่ากลัวว่าฝนจะตกไม่หยุดนะก็ตกต่อกันอาจจะตกสลับเบาบ้างสลับหนักบ้างเนี่ยนะครับ ทหารจากกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 ก็ได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับหน่วยจิตอาสาแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่เอาทรายกรอกใส่ถุงครับทำไปเป็นแนวป้องกันการทรุดตัวตามแนวตลิ่งป้องกันน้ำท่วมแล้วก็เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำตลอด 24 ชั่วโมงครับเพราะถ้ายังมีฝนตกลงมา ตอนนี้ถ้าเช็คดูในพื้นที่โซนนั้นเนี่ยยังมีน้ำไหลมาจากทางคอนสารที่ชัยภูมิรวมถึงน้ำจากที่อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ไหลมาเติมเพราะว่ายังมีฝนตกต่อเนื่องนะฮะ